HYPER PIXEL สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HYPER PIXEL นะครับ กับผมอาจารย์ชาติวรชาติสัตย์ศรีนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือที่เรียกว่าเอาใจคนงบน้อยเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนเศรษฐกิจอย่างนี้โควิดมาแบบนี้ ใครที่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือโปรดฟังทางนี้ครับ เพราะว่าวันนี้เราจะทำการรวบรวมโทรศัพท์มือถือ สิบ เครื่องที่น่าสนใจจากปี สองพันยี่สิบ นะครับ สรุปมาให้เลย และที่สำคัญ สิบ เครื่องนี้ทุกเครื่องราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทครับ ซึ่งจริงๆแล้วออกมามากมายหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ารุ่นที่เราถือว่าน่าสนใจและโดดเด่น อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นภาพรวมใครชอบรุ่นไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากซื้อมือถือราคาประหยัดสเปคดีเพิ่งออกมาใหม่ๆ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างจุใจเนี่ยก็ลองดูนะครับว่าเครื่องไหนที่เหมาะกับคุณ สำหรับรุ่นแรกเลยนะครับที่เราอยากจะนำเสนอนะครับนั่นก็คือ Xiaomi Redmi Note เก้า นั่นเองครับ Xiaomi Redmi Note เก้า นั้นราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ สี่พันกับห้าสิบ บาทนะครับสามารถหาซื้อได้ถูกกว่านี้นะครับถ้าเกิดกรณีถ้าคุณซื้อออนไลน์หรือว่ามีโค้ดมี coin มีอะไรต่างๆนะครับหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วครับกล้องหน้านั้นเป็นแบบ Dot Display ครับก็คือจะเป็นติ่งห้อยลงมานั่นเองชิปเซ็ตประมวลผลเป็นแบบ MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core พร้อมกับชิปกราฟิก Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี ทู หน่วยความจำนะครับเป็น RAM นะครับอยู่ที่ขนาด สามถึงสี่ กิกะไบต์ให้เลือกแล้วแต่ราคาครับแล้วก็หน่วยความจำภายในความจุอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ก็เพิ่มเงินกันไปนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณพันหนึ่งหน่วยความจำภายนอกนั้นสามารถใส่เพิ่มได้นะครับเป็น Micro เอส ดี card ครับที่ประมาณ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์การเชื่อมต่อนะครับรองรับตั้งแต่ สี่ จี แอล ที อี รองรับ Wi-Fi สูงสุดที่มาตรฐาน แปดศูนย์สองจุดสิบเอ็ด เอ ซี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ กล้องดิจิตอลกล้องหน้านะครับให้ความละเอียดสูงถึง สิบหก ล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหลังนั้นจัดหนักจัดเต็มมีถึง สี่ ตัวเลยทีเดียว LENS หลักนะครับความละเอียด สี่สิบแปด ล้านนะครับและมีขนาดเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่รองรับ พี ดี เอ เอฟ นะครับสามารถโฟกัสได้อย่างรวดเร็ว LENS ultra wide นะครับความละเอียด แปด ล้านพิกเซล LENS macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล LENS depth focus นะครับสำหรับการทำหน้าชัดหลังเบลอ สอง ล้านพิกเซลครับ แอล อี ดี Flash ทำให้ภาพออกมาสวยงามนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ ระบบปลดล็อกแบบ Face Recognition และก็สแกนลายนิ้วมือด้านหลังครับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์รองรับการ fast charge ที่ สิบแปด วัตต์แบบชาร์จสายนะครับรวมไปถึงการใช้งานแบบ Reverse Charging เก้า วัตต์นะครับสามารถแบ่งพลังงานจากเครื่องเราให้กับเครื่องคนอื่นที่แบตกำลังจะหมดได้ครับครอบด้วย MIUI สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะสามารถอัปเดตได้หรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มี สิบสอง มาแล้วนะจ๊ะสี Forest Green Midnight Grey Polar White นะครับสามสีด้วยกันราคาจัดจำหน่ายนั้นก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับแรม สาม จิกความจำภายใน หกสิบสี่ กิกะไบต์แล้วก็ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับแรม สี่ จิกความจำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับก็เรียกว่ามีหลากหลายสเปคหลากหลายราคาให้เลือกเลยทีเดียว ถัดมาครับ Nokia สามจุดสอง ครับ Nokia สามจุดสอง นั้นก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่ในอดีตนะครับ แม้ว่าในปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้โด่งดังมากก็ตาม แต่ก็เรียกว่าขยันออกมือถือออกมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับ มาดูเจ้าตัวนี้ที่น่าสนใจครับ ด้วยความที่ชื่อชั้นของแบรนด์อาจจะไม่ได้โด่งดังมากเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ราคาจัดจำหน่ายเลยค่อนข้างถูกนั่นเองครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีนะครับ หกจุดสองหก นิ้วนะครับ และนอกจากนั้นยังมีตัว Dot นะครับเป็นแบบ Water Dot Display ความละเอียดนะครับของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ พิกเซล ความละเอียดหนาแน่นเนี่ยอยู่ที่เพียง สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ ครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เน้นสำหรับคนที่ใช้งานแบบโอ้โหสวยงามเล่นเกมชัดเจน เหมาะกับคนใช้โทรเข้าโทรออกราคาประหยัดมากกว่า ถัดมาครับ Nokia สามจุดสอง นั้นเป็น Qualcomm Snapdragon สี่สองเก้า Quad Core ซึ่งก็ถือว่าใช้งานประมาณนึงได้นะครับ นอกจากนั้นนะครับยังมาพร้อมกับแรมที่ สอง กิกะไบต์ และก็ ROM นะครับมีให้เลือก สอง ขนาดที่ สิบหก กิกะไบต์ และ สามสิบสอง กิกะไบต์ นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นโทรศัพท์มือถือราคาประหยัดที่เหมาะแก่การเอาไปใช้ให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ โทรเข้าโทรออกเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เป็นสายเกมเมอร์อยากเล่นเกมอยากเล่นโซเชียลเยอะๆหนักๆ อันนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ Nokia สามจุดสอง แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ รองรับการชาร์จไวที่ สิบ วัตต์ มาพร้อมกับระบบเซ็นเซอร์นะครับ เรียกได้ว่าครบถ้วนครบครันไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือ การจดจำใบหน้า การหมุนภาพอัตโนมัติ การเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติ รวมไปถึงการวัดความกดอากาศครับ รวมไปถึงสีนะครับที่มีให้เลือกนะครับ มาพร้อมด้วยกันทั้งหมด สอง สีครับ สีดำและสี steel นะครับ ออกแนวโลหะนั่นเอง และมาพร้อมกับ Android One นะครับ ที่สามารถอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับ เพราะเป็น Pure Android ข้อเสียนะครับก็คืออย่างที่บอกไปนะครับ ความจำตัวเครื่องน้อยไปนิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลูกเล่นอะไรที่มันโดดเด่นหวือหวามากนะครับ ก็เรียกว่าตามราคาครับใช้กันไปถูกๆ ถัดมาครับอันดับที่ สาม ครับ Xiaomi Redmi เก้า ครับ ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ หลายๆคนสับสนนะครับ มันจะมี Xiaomi Mi เก้า Xiaomi Redmi เก้า Xiaomi Redmi Note เก้า นะครับ มันจะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ อย่าได้งงและสับสนนะครับ เพราะแอดมินก็เคยงงมาก่อนนะครับ แต่สำหรับเจ้าตัว Redmi นั้นจะเป็นมือถือที่สเปคดีครับ แต่ราคาประหยัดนั่นเอง ราคาเริ่มต้นนะครับเพียง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หน้าจอนั้นเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีครับ เป็นหน้าจอแบบที่มี Water Drop อยู่ด้านบนนะครับของกล้องหน้า ความใหญ่ของหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วครับ ความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ ความละเอียดหน้าจอ หนึ่งพันแปดสิบ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ก็เรียกได้ว่าคุณภาพสีสันพอใช้ได้แล้วนะ กระจกหน้าจอนะครับเป็น Gorilla Glass สาม นะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องทำมาจาก Gorilla Glass สาม ด้วยเช่นเดียวกัน มีเซ็นเซอร์รองรับทุกชนิดครับ ไม่ว่าจะเป็นสแกนลายนิ้วมือจดจำใบหน้าหมุนภาพอัตโนมัติ ตรวจจับปรับความสว่างอัตโนมัติหรือ Ambient Light นั่นเอง จับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง เปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา และก็ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพหรือ Gyroscope นอกจากนั้นนะครับยังสามารถป้องกันละอองน้ำได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวครับ มาพร้อมด้วยกันทั้งหมดนะครับสามสีครับ คือสี Purple หรือสีม่วง Carbon Gray แล้วก็ Ocean Green ครับ ถัดมา Redmi เก้า ใช้หน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core ความเร็วของ Clock Speed อยู่ที่ สอง จุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ได้พอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งจะช่วยให้ไฟนั้นเข้าระบบได้เร็วขึ้นนะครับ สิ่งเดียวที่ไม่ work นะครับ ก็คือไม่รองรับระบบชาร์จเร็วนั่นเองครับ ส่วนสเปคของ จี พี ยู นั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกราฟิกนะฮะ ใครที่เอาไปเล่นเกมก็อาจจะขัดใจ แต่จริงๆแล้วเครื่องนี้ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ ราคาเริ่มต้น สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั้น เขาจะมีแรมให้เลือกอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ สอง กิกกับ สาม กิก แล้วก็มีรอมอยู่ที่ สามสิบสอง กิกกับ หกสิบสี่ กิกนะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าสเปคขนาดนี้เนี่ยไม่ค่อยเหมาะไปเล่นเกมเท่าไหร่นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั่วๆไป เล่นโซเชียลบ้างเล็กน้อยครับ คราวนี้มาดูโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสนใจในยี่ห้อที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยนะครับ นั่นก็คือ Infinix Note แปด นั่นเองครับ ราคาจัดจำหน่ายนั้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ Infinix Note แปด นั้นนะครับมีหน้าจอขนาดใหญ่อยู่ที่ หกจุดเก้าห้า นิ้ว โอ้โห ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าเป็นแบบ Punch Hole Display ฝังอยู่ตรงจอด้านหน้านั่นเองครับ การแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสีนะครับ แล้วก็ยังมีความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด พี พี ไอ ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ พิกเซล ตัวกระจกนั้นเป็น Cornea Glass นะครับ แต่ว่าตรงเฟรมนั้นเป็นกรอบพลาสติกครับ ระบบเซ็นเซอร์นั้นก็เรียกว่ามาครบทั้งระบบเลยครับ ตั้งแต่ตรวจสอบลายนิ้วมือ จดจำใบหน้า หมุนภาพอัตโนมัติ จับแสง ปรับความสว่างอัตโนมัติ จับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง เปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา เซ็นเซอร์หมุนภาพ ปรับองศาการแสดงผลอัตโนมัติ หรือ orientation นั่นเองครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีด้วยกันทั้งหมด สาม สีให้เลือกนะครับ ก็คือเขียว น้ำเงิน และก็สีเงินครับ Infinix Note แปด นะครับ หน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบ Octa Core นั่นเองครับ Infinix Note แปด นั้นมาพร้อมกับ แรม หก แล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ครับ กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ถ่ายภาพได้เป็นธรรมชาติเนียนตาดีนะครับ กล้องดิจิตอลด้านหลังนั้นมีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ช่วยให้ได้ภาพที่ถ่ายมานั้นคมชัดได้หลากหลายทุกสถานการณ์ มีสิทธิพิเศษมากมายและบริการหลังการขายที่ดีนะครับ น่าสนใจ เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีปัญหาก็ไม่ต้องกลัวศูนย์ซ่อมนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทราบไว้นะครับ ก็คือ Infinix Note แปด นั้นจะวางจัดจำหน่ายในทางออนไลน์เป็นหลักครับ ยังไม่สามารถไปดูเครื่องจริงตามบูธหรือตามช็อปทั่วไปได้ ตัวเครื่องนั้นเป็นแบบมันวาวนะครับทำให้เกิดรอยหรือคราบรอยนิ้วมือได้ค่อนข้างง่าย ต้องเช็ดถูบ่อยๆหรือว่าใส่เคสกันไว้ก็ดีนะครับ แม้ว่าจะมีตัวรอมกับตัวแรมเยอะนะครับ แต่สำหรับตัวชิปเซตนั้นเป็นระดับเริ่มต้น จึงไม่เหมาะกับการใช้งานที่ต้องมีการประมวลผลสูงๆหรือเล่นเกม สาม ดี นั่นเองครับ อันดับที่ ห้า นะครับสำหรับ Samsung Galaxy เอ็ม สิบเอ็ด ครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวนี้นะครับต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นค่ายโทรศัพท์มือถือ Samsung นะครับในราคาที่ถือว่าไม่แพงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี หน้าจอนั้นเป็นการฝังกล้องไปที่กล้องหน้าแบบ Infinity O นั่นเองนะครับ ความกว้างของหน้าจออยู่ที่ หกจุด จุดสี่ นิ้วในแนวทแยง แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ เวลาตอนที่เรามองไปที่กล้องหน้า เราจะเห็นว่ามันจะไม่มี dot ลงมาดำๆนะครับ แต่จะเป็นแบบ punch hole display เป็นรูปวงกลมเจาะทะลุลงไปนั่นเองครับความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ครับ วัสดุรอบๆตัวเครื่องนั้น กระจกหน้าจอนั้นเป็น Corning Gorilla Glass ครับ เซ็นเซอร์ก็เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ มาทั้งระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ระบบปรับแสงสว่างของบรรยากาศอัตโนมัติ ระบบจับภาพความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมดถึง สาม สีครับ คือสีดำ สีเขียว และก็สีม่วง นอกจากนั้นนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณจะได้แรมอยู่ที่ สามกิกะไบต์ และก็รอมอยู่ที่ สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ หน่วยประมวลผลเป็น Qualcomm Snapdragon สี่ห้าศูนย์ Octa Core ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ย สี่ห้าศูนย์ มันรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดหนึ่ง แบตเตอรี่นั้นเป็นลิเธียมโพลิเมอร์อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะกว่ามือถือทั่วไปนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็รองรับการชาร์จไวที่ สิบห้า วัตต์ครับ กล้องหลังสามารถถ่ายภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้นะครับ เมื่อเทียบกับค่าตัวแล้วถือว่าได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับยังรองรับ Widevine แอล วัน นะครับ ดูบน Netflix นะครับ สามารถดูแบบ เอช ดี ได้ สามารถรองรับ Wi-Fi แบบ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ได้นะครับ ข้อสังเกตหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือตัว notch ค่อนข้างที่มีขนาดใหญ่นั่นเองครับ ยู ไอ กล้องหน้าและกล้องหลังใช้งานไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ อันดับที่ หก Poco เอ็ม สาม ครับ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับยี่ห้อนี้นะครับ Poco เอ็ม สาม ซึ่งจริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ลูกที่มาจากค่ายที่มีชื่อว่า Xiaomi นั่นเองครับ แต่สำหรับ Poco นั้นก็ถือได้ว่าเป็นแบรนด์ลูกที่ขายในออนไลน์มาอย่างยาวนาน แล้วก็ขายดีมากๆนะครับ ด้วยสเปคเรียกว่าโอ้โหหารือโหด ราคาไม่แพง จนกระทั่งตอนนี้ Poco ประกาศแล้วว่าเราไม่ได้อยู่ under Xiaomi นะ เราคือ Poco แน่ ในราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้ Poco เอ็ม สาม ที่เพิ่งเปิดตัวไป สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วในแนวทแยง ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ความละเอียดของพิกเซลอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบห้า พี พี ไอ ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว คุณภาพของหน้าจอนั้นเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี แล้วก็ยังมีกล้องหน้าเป็นแบบ Water Drop Display ตัวเครื่องนั้นประกอบไปด้วยกระจกที่เป็น Corning Gorilla Glass สาม ตรงกรอบด้านหลังนั้นเป็นพลาสติก ระบบเซ็นเซอร์นั้นมีมาครบแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบจดจำใบหน้า ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ระบบจับแสงสว่างอัตโนมัติ ระบบจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพ แล้วก็ระบบแสดงมุมมองการแสดงผลแบบอัตโนมัติหรือ Orientation มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สาม สี สีดำ สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน สำหรับ Poco เอ็ม สาม นั้นจะมีแรมอยู่ที่ สี่ กิกะไบต์ แล้วก็จะมีรอมอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ให้เลือก Poco เอ็ม สาม นะครับ เป็นหน่วยประมวลผลแบบ Qualcomm Snapdragon หกหกสอง Octa Core ความเร็ว Clock Speed อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์อยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว รองรับการชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ครับ มีกล้องมาครบ รองรับการถ่ายภาพได้ดีทุกรูปแบบ ฟีเจอร์ใหม่และยังได้ปฏิบัติการแบบ Android สิบ ซึ่งอันนี้ถือว่าดีมากๆ ลำโพงเสียงดังฟังชัดคมชัดดี ข้อสังเกตคือระบบชาร์จไฟยังถือว่าชาร์จได้แค่ สิบแปด วัตต์ อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับแบต หกพัน มิลลิแอมป์ซึ่งอาจจะทำให้มีผลต่อการชาร์จในระยะเวลาที่นานขึ้น หน้าจอยังสู้แสงได้ระดับปานกลาง ไม่มี LENS มุมกว้างมาให้ คราวนี้มาถึงอันดับ เจ็ด นะครับ กับ Oppo เอ สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ครับ Oppo เอ สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นั้นเปิดตัวในราคา สี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับเรียกได้ว่าเป็นสเปคที่ราคาเอาเรื่องเหมือนกันเลยทีเดียว แต่ก็แน่นอนครับ ราคาขนาดนี้ก็ต้องมีดีแน่นอน หน้าจอนั้นเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบหก บิต สิบหก ล้านสี หกจุดห้า นิ้วนะครับ ในแนวทะแยง หน้าจอนั้นเป็นรูปแบบ Water Drop Display หรือเป็นหยดน้ำนั่นเองครับ ความละเอียดของพิกเซลอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ พี พี ไอ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พิกเซล หน้าจอนั้นเป็นกระจกแข็งแบบ Corning Gorilla Glass มีเซ็นเซอร์มากมายนะครับ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติ ตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพ สีนั้นมีให้เลือกกันทั้งหมด สาม สีนะครับ สีดำ สีแดง และก็สีเขียว คราวนี้มาดูในส่วนของตัวประมวลผลนะครับของทาง Oppo เอ สามสิบเอ็ด ตัวนี้เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับ เพราะว่าตัวประมวลผลเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วของ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่า โอ้โห ตัวนี้จัดหนักจัดเต็มจัดแรงจริงๆ แบตเตอรี่เป็นลิเธียมโพลิเมอร์อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ก็ถือได้ว่าตามมาตรฐานทั่วไปนะครับ ถ่ายรูปสวยด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง มีช่องเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรมาให้ มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือ รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้า หน้าจอแสดงผลความละเอียดแบบ เอช ดี Plus เท่านั้น ไม่มีมาตรฐานป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นละออง ไม่รองรับการชาร์จเร็วนะครับ โดยที่ Oppo เอ สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบ นั้นจะมีให้เลือกด้วยกันถึง สอง แรมนะครับ ก็คือ แรม สาม กิกะไบต์ กับ สี่ กิกะไบต์ รวมไปถึงเจ้าตัว ROM นะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ อันดับที่ แปด Oppo เอ สิบห้า ราคาจัดจำหน่ายของ Oppo เอ สิบห้า นั้นอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือที่น่าสนใจเพราะมีขนาดหน้าจอใหญ่ถึง หกจุดห้าสอง นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ความหนาแน่นของพิกเซลอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ คุณภาพของหน้าจออยู่ที่ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบหก บิต สิบหก ล้านสี หน้าจอนั้นเป็นแบบ Water Drop Display ตัวเครื่องนั้นรองรับด้วยหน้าจอเป็นกระจกแข็งแบบ Corning Gorilla พร้อมกรอบพลาสติกบริเวณด้านหลัง ระบบเซ็นเซอร์ก็มาอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบจดจำใบหน้า ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ตรวจจับแสงปรับความสว่างอัตโนมัติ ตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา เปิดมุมมองการแสดงผลอัตโนมัติหรือ Orientation มีสีด้วยกันทั้งหมด สอง สี คือสีดำและสีขาว สำหรับ Oppo เอ สิบห้า นั้นจะมีแรมอยู่ที่ สาม กิกะไบต์ และ ROM สามสิบสอง กิกะไบต์ หน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสามห้า กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์กล้องที่มาพร้อมกับโหมด macro แล้วก็ Night Mode แต่จุดที่ต้องระวังก็คือตัวเครื่องมันเงาและเป็นรอยนิ้วมือง่ายไปหน่อย ยังคงใช้พอร์ต Micro ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่เป็น ยู เอส บี Type C ไปแล้ว กล้องไม่รองรับระบบ Ultra Wide นั่นเอง อันดับที่ เก้า Motorola จี แปด Power Lite ราคาจัดจำหน่ายของ Motorola รุ่นนี้หรือ Moto จี แปด Power Lite อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว หน้าจอเป็นแบบ Water Drop Display หรือเป็นแบบหยดน้ำนั่นเอง ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อย ยี่สิบคูณหนึ่งพันหกร้อย พิกเซล ความหนาแน่นอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเก้า พี พี ไอ คุณภาพของหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี หน้าจอเป็นกระจกแข็ง Corning Gorilla ระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ระบบหมุนภาพอัตโนมัติ ระบบจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็ม คุณสมบัติการป้องกันน้ำ เรียกว่ากันน้ำได้ระดับชั่วคราวระดับหนึ่ง ป้องกันแค่ละอองน้ำและละอองฝุ่น มีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สอง สี คือสีเขียวกับสีฟ้า หน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Helio พี สามสิบห้า Octa Core ความเร็วอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ครับ แบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ นอกจากนั้น Motorola ยังมาพร้อมกับแรม สี่ กิกะไบต์ และรอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็สำหรับรุ่นสุดท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบ ที่ผมจะแนะนำก็คือรุ่นที่ สิบ ครับ Xiaomi Redmi Note แปด ครับ ราคาจัดจำหน่ายนะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สเปคนะครับโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ บิต สิบหก ล้านสี หน้าจออยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว แนวทะแยงนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ พิกเซล ความละเอียดของเม็ดสีอยู่ที่ สี่ร้อยเก้า พี พี ไอ ถือว่าเยอะเลยทีเดียว บริเวณหน้าจอด้านบนนะครับจะเป็น Water Drop Display สำหรับกล้องหน้าครับ แรมนั้นครับก็มีให้เลือกหลายสเปคเลยทีเดียวนะครับ มีตั้งแต่รุ่น สาม กิกะไบต์ และก็ สี่ กิกะไบต์ ส่วนเจ้าตัวรอมนั้นก็จะมีตั้งแต่ สามสิบสอง กิกะไบต์ หกสิบสี่ กิกะไบต์ และก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ให้เลือกซื้อ วัสดุรอบตัวเครื่องก็จะเป็น Corning Gorilla Glass ระบบเซ็นเซอร์นั้นก็จะเป็นระบบตรวจสอบลายนิ้วมือ ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนา ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพ มีสีด้วยกันนะครับทั้งหมด สาม สี นั่นก็คือสีเขียว สีฟ้า และก็สีม่วงนั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของตัวประมวลผลนะครับของทาง Xiaomi Redmi Note แปด นะครับ ใช้ตัว Qualcomm Snapdragon หกหกห้า เอ ไอ อี Octa Core นะครับ ความเร็วของ Clock Speed อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ครับ ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ระบบ เอ ไอ ในตัวช่วยในการประหยัดพลังงาน และก็การจัดการทรัพยากรของตัวเครื่องเองครับ คราวนี้มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่นะครับเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ก็มาตรฐานของมือถือ สองพันยี่สิบ นะครับ รองรับการชาร์จไวที่ สิบแปด วัตต์ครับ กล้องหลังถ่ายภาพได้นิ่ง และวิดีโอนั้นก็ถือว่าถ่ายได้ดีนะครับ เมื่อเทียบกับค่าตัวที่ไม่ได้แพงอะไร แบตเตอรี่ใช้งานได้อย่างสบายๆใน หนึ่ง วัน รองรับ Wi-Fi แอล วัน ดู Netflix แบบ เอช ดี ได้สบายๆ รองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แต่ข้อสังเกตนะครับคือ หนึ่ง Notch ค่อนข้างมีขนาดใหญ่ อันนี้อาจจะเกะกะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ ยู ไอ กล้องหน้าและกล้องหลังใช้งานไม่ค่อยสะดวกครับ ใช้รอมหรือหน่วยความจำให้มาเนี่ยน้อยกว่าในคู่แข่งในตลาดนะครับเมื่อเทียบเคียงกัน เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าจะซื้อแล้วก็เพิ่มอีกสักนิดหนึ่งจะได้ใช้กันยาวๆนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็ถือว่าเป็น สิบ โทรศัพท์มือถือแห่งปี สองพันยี่สิบ ที่มีสเปคน่าสนใจ และที่สำคัญราคาจัดจำหน่ายไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาโทรศัพท์มือถือใหม่แล้วคิดว่าคุณกำลังอยากจะ save เงินในกระเป๋า แล้วก็อยากได้โทรศัพท์มือถือที่ใช้งานไม่ได้หนักอะไรมาก เล่นเกมนิดๆหน่อยๆ ใช้โซเชียลนิดๆหน่อยๆ หรือว่าใช้ให้คุณพ่อคุณแม่เอาไว้สำหรับโทรเข้าโทรออกเนี่ยผมก็คิดว่านี่น่าจะเป็น buyer guide ที่ดีให้กับเพื่อนๆนะครับสามารถเลือกซื้อโทรศัพท์มือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ได้อย่างถูกใจในยุคที่เราจะต้องประหยัดเงิน เพราะว่าเรากำลังเจอกับปัญหาวิกฤตโควิดนะครับสำหรับผมแล้วก็ชาว HYPER PIXEL นะครับต้องขออวยพรให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดนะครับแล้วก็ ผ่านพ้นวิกฤตเศรษฐกิจนี้ไปให้ได้ด้วยกันนะครับ แล้วเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกด subscribe และก็เข้าไปเยี่ยมชมพวกเราที่ hyperpixel dot online ด้วยนะครับ โอกาสหน้าเราจะมาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ HYPER PIXEL.